สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับวันนี้เราจะดูในพระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงสิบสองมาระโกบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงสิบสองพระเยซูทรงลุกขึ้นเสด็จออกจากที่นั่นไปยังเขตแดนแคว้นยูเดียและเลยไปอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนและฝูงชนพากันมาหาพระองค์อีกพระองค์จึงตรัสสั่งสอนพวกเขาตามที่พระองค์ทรงทำอยู่เสมอ พวกฟาริสีบางคนมาทดลองพระองค์ทูลถามว่าการที่ผู้ชายจะหย่าภรรยาของตัวเองนั้นถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่าโมเสสบัญญัติไว้ว่าอย่างไรพวกเขาทูลตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าแล้วปล่อยเธอไปพระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าโมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึงแต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงเพราะเหตุนี้ ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากออกจากกันเลยเมื่อเข้าไปในบ้านแล้วพวกสาวกทูลถามพระองค์อีกถึงเรื่องนั้นพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิมและถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่นางก็ทำผิดประเวณีจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับเราจะพบว่าพระเยซูคริสต์ก็ได้เสด็จนะครับไปที่เขตแดนแคว้นยูเดียนะครับแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนนะครับตอนนี้ฝูงชนก็ได้มาหาพระเยซูคริสต์นะครับและพระเยซูคริสต์ก็ได้สั่งสอนพวกเขาตามที่พระองค์ทรงทำตลอดเวลาพระองค์จะประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและพระองค์ก็ได้สั่งสอนสาวกนะครับทุกคนที่ติดตามพระองค์ตอนนี้นะครับพวกฟาริสีบางคนก็มาทดลองพระเยซูนะครับโดยถามว่าการที่ผู้ชายจะหย่าภรรยาของตัวเองนั้นถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่พี่น้องครับทำไมฟาริสีจึงถามเรื่องการหย่าร้างกับพระเยซูล่ะครับเราจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับเป็นเหตุการณ์ที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมาถูกจับขังคุกเพราะอะไรครับ เพราะกษัตริย์เฮโรดได้ไปเอาเฮโรเดียสมาเป็นภรรยานั่นเองนะครับตอนนี้พระเยซูคริสต์นะครับจึงถูกถามคำถามจากฟาริสีนะครับ เรื่องของการหย่าร้างและในสมัยนั้นอยากให้พี่น้องได้รู้ด้วยกันนะครับว่ามีแนวความคิด สองแบบนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแนวความคิดแรกคือเป็นแนวความคิดของฟาริสีกลุ่มเฮเลนนะครับเขาเชื่อว่าการหย่าร้างสามารถทำได้เมื่อผู้หญิงนั้นไม่มีความสามารถมากพอที่จะเป็นภรรยายกตัวอย่างเช่นผู้หญิงทำกับข้าวไม่อร่อย ดังนั้นผู้ชายหย่าร้างได้นี่คือความคิดแนวของกลุ่มเฮเลนนะครับส่วนกลุ่มของชัมไมนะครับจะหย่าร้างได้เพียงแค่ผู้หญิงผู้ชายนั้นมีชู้ครับ ดังนั้นเรื่องตรงนี้พระเยซูจึงถามเขากลับนะครับว่าโมเสสบัญญัติไว้ว่าอย่างไรพวกเขาก็ทูลตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าและปล่อยเธอไปพระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าโมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึง แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงเพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากออกจากกันเลยพระเยซูไม่ปรารถนาให้เกิดการหย่าร้างครับการหย่าร้างที่เกิดขึ้นนะครับที่โมเสสอนุญาตนะครับเพราะว่าคนอิสราเอลมีใจดื้อดึง ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และโมเสสให้ทำหนังสือหย่าร้างนะครับถ้าเรากลับไปอ่านในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะครับบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงสี่นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงสี่เราจะเห็นว่าโมเสสนะครับ เขียนบัญญัติข้อนี้นะครับเพื่อป้องกันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นจึงอนุญาตนะครับให้ทำหนังสือหย่าได้เมื่อเราดูพระวจนะพระเจ้าต่อมานะครับในข้อที่สิบนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อเข้าไปในบ้านแล้วพวกสาวกทูลถามพระองค์อีกถึงเรื่องนั้นนะครับถึงเรื่องการหย่าร้างนะครับพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม และถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่นางก็ทำผิดประเวณีดังนั้นพระเยซูไม่เห็นด้วยกับการที่หย่าร้างแล้วไปแต่งงานใหม่ครับ เราหย่าร้างได้เพียงเพราะว่าคนนั้นมีชู้ เป็นเรื่องที่ต้องกลับมาทบทวนในชีวิตของเรา พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับเราอย่างไงครับเป็นบทเรียนเรื่องการล่วงประเวณีครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เรานั้นต้องระวัง ในชีวิตครอบครัวนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องของการที่มีภรรยาสองคนมีสามีสองคนนะครับแอบคบกับใครบางคนที่ไม่ใช่สามีภรรยาตัวเองนะครับและ คนที่ยังไม่มีครอบครัวก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องระวังในเรื่องของการล่วงประเวณี การที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นหลายๆคนใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้เองพระเยซูพูดในมุมมองเดียวกันพระเยซูกำลังพูดเรื่องการหย่าร้างเป็นเรื่องของการล่วงประเวณีนั่นเองครับหากหย่าร้างแล้วไปมีคนอื่น ก็เท่ากับว่าคนนั้นไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเยซูคริสต์นะครับไม่ปรารถนาจะให้เกิดการหย่าร้างขึ้นครับอยากให้ มีความรักซึ่งกันและกันมีการให้อภัยซึ่งกันและกันในชีวิตของเรามีหลายๆเคสที่เกิดขึ้นมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบทุกกรณีได้นะครับหากมีคำถามที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างพี่น้องสามารถติดต่อนะครับกับศิษยาภิบาลหรือว่า ทักมานะครับส่วนตัวได้นะครับในเรื่องนี้นะครับว่าพระคัมภีร์มีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรเราจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาเรื่องการหย่าร้างได้อย่างไร พี่น้องครับวันนี้นะครับขอพระคำของพระเจ้าจะนำชีวิตของเรานะครับที่เรานั้นจะเป็นคนที่อยู่ในทางพระเจ้านะครับระมัดระวังตัวเองเสมอรักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าและของเรากับคนที่เรารักครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ